ครับก็ขอกราบสวัสดีทักทาย FC ช่อง ถ่ายรถไฟบายน้องกับเฟิร์สทุกท่านด้วยนะฮะ เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> สวัสดีทักทาย FC ช่องโนนสูงพาทัวร์ทุกท่านด้วยนะฮะ อยู่ด้วยกันในช่วงเย็นของวันที่ 10 ธันวาคม 2567 วันรัฐธรรมนูญนะ วันนี้สังเกตว่าคนโนนสูงคนน้อยใช่ไหมฮะ ใช่ฮะ วันหยุด ขบวน 432 นะเข้าสู่สถานีโนนสูงนะ วันนี้มีสุดที่รักพ่วงมากับเขาเป็นคันนำขบวน 432 แป๊บนึงนั่งท่าโคตรทุเรศเลยทุกคน
โปรดทราบที่นี่สถานีโนนสูงที่นี่สถานีโนนสูงผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีโนนสูงควรที่นั่งจะลงจากรถตรวจสอบดูสิ่งของสัมภาระท่านที่นำติดตัวมานำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนเลยครับ
<laughs> น้องออกัสของเรานะ มาอีกแล้ว แหกปากไปแล้ววันนี้ ไปแล้วครับขบวน 432 นะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ลาก่อน สวัสดีครับ